ภาพรวมกิจกรรมประจำเดือนกันยายน 2566 ด้านพันธกิจที่ 1 โครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพิ่มพูนศักยภาพบุคลากรสายสนับสนุน ระหว่างวันที่ 1-3 กันยายน 2566 ณ โรงแรมไวท์เฮาส์ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เพื่อให้บุคลากรสามารถนำความรู้ไปดำเนินการปฏิบัติการ และสนับสนุนงานด้านยุทธศาสตร์ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันที่ 20 กันยายน 2566 การตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในเพื่อการดำเนินงานที่เป็นเลิศ ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับเกียรติจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ดร.รัชพล สันติวรากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประกฤติยา ทักษิโน ดร.ภาวนา กิติวิมลชัย ร่วมการตรวจประเมินในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมอาคาร 7 ชั้น 2 วันที่ 22 ถึง 24 กันยายน 2566 สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เข้าร่วมกิจกรรม Youth Power ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ปีที่ 2 ณ โรงแรมเบลล่าบี ตำบลบางกรวย อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ที่รวมตัวเยาวชนจาก 4 ภูมิภาคเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียในมุมมองเยาวชนในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของภูมิภาคตนเอง วันที่ 28 กันยายน 2566 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมร่วมกับบริษัท KBM เทคโนโลยี จัดการอบรมการใช้งานชุดทดลองปฏิบัติการแปลงผันทางกลและไฟฟ้า เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของบุคลากร และนำไปใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอน ภายใต้โครงการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ในการเป็นผู้ประกอบการหรือการประกอบอาชีพอิสระ ณ อาคารไฟฟ้าชั้น 3 มทร.อีสานวิทยาเขตขอนแก่น วันที่ 9 กันยายน 2566 คณาจารย์และนักศึกษาโปรแกรมวิชาช่างกลเกษตร ลงพื้นที่บริการวิชาการ กิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบการให้น้ำในแปลงสาธิต การทำเกษตรผสมผสานเพื่อเกษตรกรชาวสวนยางพารา เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการให้น้ำในแปลงสาธิต การทำเกษตรชาวสวนยางพาราณศูนย์เรียนรู้ยางพาราจังหวัดขอนแก่น ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 13 กันยายน 2566 การตรวจเยี่ยมการดำเนินการโครงการยุวชนอาสา ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมประดู่ส้มอาคารสำนักงานวิทยาเขตขอนแก่น ได้รับเกียรติจากคุณวนิดาบุญนาคค้า ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและประสานเพื่อใช้ประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมลงพื้นที่การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ วันที่ 27 กันยายน 2566 งานมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร้อยรักถักทอใจสารสายใยราชมงคล ประจำปี 2566 เพื่อแสดงความขอบคุณและยกย่องในเกียรติคุณงามความดีแก่บุคลากร ที่ได้เสียสละและอุทิศตนในการปฏิบัติงานให้แก่คณะและมหาวิทยาลัย ณ ห้องประชุมแคแสดชั้น 4 อาคารวิทยาบริการ วันที่ 29 กันยายน 2566 งานมุทิตาจิตแด่คณาจารย์และบุคลากรผู้เกษียณอายุราชการ วิทยาเขตขอนแก่นประจำปี 2566 เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการ ประกอบด้วยพิธีสักการบูชาพระพุทธนวราชมงคลนุสรณ์ พิธีสักการบูชาพระพรหม และพิธีแสดงมุทิตาจิตกสินานุสรณ์ใบสีสู่ขวัญผู้เกษียณอายุราชการ ณ ห้องประชุมนวราชมงคลอาคาร 50 ปีเทคนิคไทย เยอรมันขอนแก่น วันที่ 5 กันยายน 2566 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง จัดโครงการอบรม upskill การใช้เครื่องจักรกล CNC ให้กับนักศึกษาแผนกวิชาช่างกลโรงงานวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง ได้รับเกียรติจากอาจารย์พิจิตร บุรพาอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในการอบรมในครั้งนี้ ณ ห้องแลบ 4 อาคารปฏิบัติการรวมคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันที่ 22 กันยายน 2566 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วานิชประเสริฐพร คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาระดับปริญญาเอกจากสาขาวิชาการบริหารและภาวะผู้นำทางการศึกษา ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ และการจัดการชั้นเรียนในบริบทต่างๆ พร้อมเยี่ยมชมอาคารปฏิบัติการยานยนต์ไฟฟ้าของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันที่ 25 กันยายน 2566 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมให้การต้อนรับคณาจารย์และนักศึกษา จากวิทยาลัยเทคนิคเขาวง ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานห้องปฏิบัติการยานยนต์ไฟฟ้า และอาคารปฏิบัติการรวมคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม โดยมีอาจารย์ประพันธ์เยาวรักษ์คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาร่วมให้การต้อนรับ และนำเยี่ยมชมอาคารปฏิบัติการต่างๆของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันที่ 26 กันยายน 2566 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเข้าร่วมงานรีโอ 12 เสมาสดุดี มหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการภาค 12 ณ โรงเรียนขามแก่นนคร อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โอกาสนี้คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมรับรางวัลสถานศึกษาที่มีแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับภาค ภายใต้โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อจัดทำรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา วันที่ 28 กันยายน 2566 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ให้การต้อนรับบริษัท KBM เทคโนโลยี ในโอกาสมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาที่มีผลการเรียนดีขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยมีคุณสุวิกรานสุขตำแย เป็นตัวแทนของบริษัทในการมอบทุนการศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม